สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายน 2564 อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะค่ะขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวลัคนา กรกฎหรือราศีกรกฎนะคะ พลังงานใบแรกของชาวกรกฎได้ไพ่ The Tower นะคะ น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆพอสมควรเลยในเดือนมิถุนายนนะคะมีไพ่3เหรียญ มีไพ่5ไม้เท้าน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะคะ ราชาไม้6ดาบ เจ้าหญิงถือเหรียญ Wheel of Fortune ราชินีถ้วย3ดาบ The Empress The Emperor 9ดาบ จากหน้าไพ่นะคะประเด็นแรกอาจารย์ขอพูดในเรื่องของงานนะคะ ถ้าประเมินเนี่ยนะคะหนึ่งแหละมันมีไพ่5ไม้เท้าเนี่ย ไม้เท้าทายเรื่องงาน ไพ่นี้คือความวุ่นวายคือปัญหายิ่งมีไพ่ The Tower ขยายด้วย9ดาบอยู่แล้วเนี่ย นะคะอาจารย์มองว่าก็คือไม่ทุกคนนะเป็นดวงภาพรวม นะคะชาวราศีกรกฎบางท่านบริษัทของคุณอาจจะมีการปรับพนักงานออกค่อนข้างเยอะได้นะคะหรือ ตัวชาวราศีกรกฎบางท่านก็มีเกณฑ์ออกจากงานด้วยนะคะมีเกณฑ์ปรับออกโดย อาจารย์มองก็มีการจ่ายค่าชดเชยหรือเงินให้แหละนะคะเพราะ Empress the Lady หมายเลข3นะคะคือ Empress นั่นแหละค่ะนะคะไพ่ใบนี้อยู่ตำแหน่งการงานนะคะถึงแม้จะเป็นไพ่มองว่าดีแต่ไพ่ขยายด้วยไพ่ ตำแหน่ง3ดาบอยู่ที่ตำแหน่งสุภาอาจารย์เลยมองว่าสุภาพแปลว่าหัวหน้าเจ้านายหรือตำแหน่ง ของ มีผลน่ะมีผลต่อเรื่องของงานอยู่แล้วนะคะเพราะตำแหน่งนี้เป็น3ดาบตีโกนไปถึงตำแหน่ง The Tower อาจารย์ก็เลยมองว่าบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องถูกปรับออกในเรื่องงานแต่คุณจะได้เงินค่าชดเชยนะคะลาภะเป็นไพ่ The Emperor ก็ได้เยอะพอสมควร ที่คุณสามารถที่จะ เหมือนกับ บริหารจัดการตัวของคุณเองได้ไพ่วิว นะคะ ที่จะไป ใช้จ่าย ในครอบครัวคุณก็ได้นะคะในตัวตนของคุณด้วยเพราะว่าเหมือนตัวชาวกรกฎก็ไม่ได้รับผิดชอบแค่ตัวเองใช่ไหมมันก็คือการรับผิดชอบครอบครัวที่บ้านด้วยนะคะอาจารย์มองเนาะแต่ ไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดมีผลตรงจุดนี้เนี่ย ต้องมองในตำแหน่งที่คุณมีโอกาสเริ่มอะไรใหม่ๆได้ไหม นะคะอาจารย์มองว่าบริษัทน่าจะมีการเตือนอะไรที่ล่วงหน้าอยู่หรอกนะคะ มีการตักเตือนนะมีการให้ข่าวนะคะเพราะว่าไพ่เก้าดาบคือเครียดเริ่มเครียดเริ่มเมื่อรู้ข่าวแต่ที่นี่เราต้องวางแผนนะคะแต่ถ้าใครไม่ยังไม่เกิดขึ้น ก็พยายามที่จะต้อง มองดูนะว่ามันมี ข่าวอะไรมาไหมเราต้องรีบที่จะต้องหาทางแก้ไขก็โดยการ เขาเรียกว่าอะไรหางานเสริมหรือ วางแผนที่จะต้องหางานที่ใหม่ไว้ด้วยก็ได้นะคะเพื่อที่จะรองรับปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นนะคะอาจารย์แปลประมาณนี้นะ หรือบางท่านเนี่ยนะคะก็อาจจะไม่ถึงขั้นแรงถึงขั้นต้องโดนให้ออกก็มีแต่บางท่านอาจจะแปลแค่ความหมายว่าคุณต้องมีการ move อะไพ่ Tower ขึ้นมีการ move การเปลี่ยนแปลงไม่สามารถอยู่ในจุดเดิมได้นะคะอย่างคุณอยู่สาขานี้บริษัทนี้คุณก็น่าจะต้องย้ายไปสาขาอื่นอะไรหรือตำแหน่งอื่นอย่างนั้นก็เป็นไปได้ในความหมายที่ขึ้นแบบนี้แต่ด้วยที่ว่าไพ่ตำแหน่งลาภะกับกัมมะเป็นไพ่ The Lord กับ The Lady ก็คือ Empress กับ The Emperor อาจารย์ก็เลยมองว่าถึงยังไงคุณก็ ยังมีที่ที่จะรองรับอยู่หรือมีโอกาสย้ายไปแล้วดีขึ้นอะไรประมาณนี้เปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นมันเป็นช่วงของชีวิตที่จะต้องมีการเปลี่ยน นะเป็นการเชนไปในสิ่งที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ในเรื่องของงานนะคะอาจารย์จะแปลประมาณนี้นะคือ เราก็ยังมองเห็นไพ่ที่ดีอยู่อ่ะอย่างไพ่เล็งลัคนาเป็น Wheel of Fortune อยู่นะคะแล้วก็มีราชินีถ้วยกับ Princess of Pentacles 3 ใบเนี้ยก็จะมีผลต่อในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าตรงข้ามกับลัคนาว่าเป็นไพ่ดีต่อให้ <coughs> ขอประทานโทษค่ะตำแหน่งลัคนาคุณจะเป็นไพ่ Tower ก็ตามแหละ 1 ตำแหน่งเขาเรียกว่าโยกหลังลัคนาดี ตำแหน่งโยกหน้าเสียแต่ตำแหน่งโยกหลังดีตำแหน่งเล็งดีมันก็มีเกณฑ์ที่แก้ไขได้นะคะอาจารย์แปลประมาณนี้โอเค แล้วก็ ในเรื่องของการเงินน่ะเป็นไพ่สามเหรียญอยู่แสดงว่าคุณต้องมีช่องทางในเรื่องของการหาเงินหารายได้ในเรื่องของงานอยู่ดีอ่ะเพราะสามเหรียญเป็นคนเก่งการเก่งงานต่อให้บริษัทจะ เหมือนถูกให้ออกถูกปลดออกอย่างเงี้ยนะคะแต่คุณมีความสามารถคุณมีพรสวรรค์คุณดูจากไพ่ใบนี้นะคะ เป็นภาพ คนนี้ทำงานที่กำลังแกะสลัก บน หิน หรือเป็นท่อนไม้หรืออะไรก็แล้วแต่เป็นงานฝีมือที่คนคนนี้แสดงความสามารถชนิดเนี่ยคนสามคนเนี่ย โผล่หน้ามองเฮ้ยทำได้ไงอุ้ยมีความสามารถคือคนเขาทึ่งในความสามารถคุณอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอาจารย์ความสามารถและพรสวรรค์ของชาวกรกฎเนี่ยมีสูงเพราะฉะนั้นคุณไปสมัครงานหรือที่ไหนใครเขาก็รับเพราะเขาเห็นในศักยภาพของคุณนั่นเองนะคุณเอาพรสวรรค์คุณออกมาใช้ได้เลยค่ะหรือคุณมีเกณฑ์ที่ต้องหารายได้เสริมขึ้นมาเนี่ยคือสามเหรียญเนี่ยนะคะไม่ได้ทำงานแค่อย่างเดียวหรอก นะคะ คนเก่งขนาดนี้มีงานหลายอย่าง ทำได้คุณหารายได้หาเงินเก่ง เลี้ยงตัวเองได้สบายอาจารย์มองไพ่ Tower อาจจะมองว่า คุณไม่ค่อยจะ แคร์อะไรเท่าไหร่ด้วยเพราะคุณเชื่อมั่นตัวคุณเองแต่ข้อเสียนี้อาจจะต้องระวังในเรื่องของ อารมณ์ร้อนนะคะ ระวังนิดหนึ่งนะ แล้วก็ในตำแหน่งครอบครัวเนี่ยอาจารย์มองตำแหน่ง ครอบครัวญาติพี่น้องก็ อาจจะมีเกณฑ์มาให้คุณแบบ ดูแลอะไรบางอย่างเหมือนกันอันนี้ก็ต้องระวังนะอาจารย์เห็นไพ่สหชะขยายด้วยตำแหน่งพันธุเนี่ย อาจจะช่วยเหลือญาติพี่น้องมีนะคะสุขภาพของคุณแม่ยังแข็งแรงแต่ให้ระวังคุณพ่อระวังหัวใจความดันนิดนึงค่ะอันนี้ต้องเช็คสุขภาพนะรวมถึงตัวคุณเองด้วยระวังอุบัติเหตุน้อยนะคะขับรถอย่าเร็วเช็คสภาพรถนะสุขภาพตัวเองหรือบางท่านอาจจะเป็นเกณฑ์ บางท่านนะคะไม่ได้ทุกคนมีเกณฑ์ผ่าตัดศัลยกรรมก็ได้หรือผ่าตัดอะไรที่คุณหมอนัดหรือทำอะไรเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวนะคะคุณผ่านแน่นอนนะคะเพราะไพ่เล็งลัคนาคุณดีมีปัญหาอะไรมันแก้ไขได้หมดไม่ต้องกังวลจนเกินไปนะคะ แล้วก็ในตำแหน่งของบุตรนะคะเป็นไพ่6ดาบนะคะไพ่6ดาบเนี่ย ถ้าเป็นตำแหน่งของ ลูกน้องบริวาร นะคะอาจารย์มองว่าคำว่า6ดาบมันจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างที่คุณจะต้องเข้าไปแก้ไขอะไรบางอย่างในเรื่องของ เนื้องานของลูกน้องอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์มองว่าอย่างน้อยนะไพ่วันนี้มันอาจจะใช้เวลาในการแก้ปัญหาอย่างเงี้ยถ้าเป็นเนื้องานนะแต่คุณจะสามารถทำไม่ได้โทษทีคุณสามารถทำมันได้แก้ไขมันได้แต่มันใช้เวลาถ้าเป็นเรื่องของลูกน้องนะ นะคะ แล้วก็ไพ่นี้ยังเป็นตำแหน่งของบุตรนะบุตรก็คือเหมือนกับว่าถ้าใคร แต่งงานไปแล้วช่วงเดือนนี้อาจารย์มองว่าตั้งครรภ์ยากแหละ ถ้าใครมีบุตรอยู่แล้วอาจจะแปลว่าบุตรของคุณอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะมีเกณฑ์ไปทำงาน ที่อื่นจังหวัดอื่นหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือมีเกณฑ์เรียนสอบเข้ามหาลัยในมหาลัยที่ค่อนข้างจะบอกว่า ไกลบ้านอาจจะต้องเดินทางหรือไม่อาจจะต้องไปอยู่ หอพัก อะไรประมาณนี้ได้นะคะในตำแหน่งนี้เนาะในตำแหน่งของลูกนะคะลูกหรือตำแหน่งของลูกน้องก็จะแปลประมาณนี้นะคะ ในตำแหน่งศัตรูเป็นไพ่ เจ้าหญิงถือเหรียญอันนี้ก็คือไม่มีศัตรูละนะคะเพราะเป็นไพ่ที่ดี ส่วนในตำแหน่งคนโสดมีคนเข้ามาไหมอาจารย์มองว่า มีเกณฑ์ได้คุยเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบ สมหวังทันที เขาเรียกว่าอะไร คุยกันปุ๊บแบบ spark แบบความรักแบบรวดเร็วอันนี้ไม่ใช่ละมันจะต้องใช้เวลาแต่มีเกณฑ์ได้คุยอาจจะคุยกันเพราะ คุยทางโซเชียลนะหรือแม้กระทั่งเรื่องของการ บังเอิญนะเดินทางแล้วเจอกันแบบ ไม่คาดคิดบนรถ บนเครื่องบินอะไรก็ว่าไปเนี่ยมันเป็นไปได้นะแต่มันแค่เพื่อนและมิตรภาพก่อนนะคะ ในตำแหน่งคู่คนที่มีคู่อยู่แล้วนี่เป็น Wheel of Fortune บอกเลยคนนี้เป็นคู่ของคุณแล้วล่ะ นะคะมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะราชินีถ้วย Princess of Pentacles มั่นหมายแต่งงานได้แต่ใครที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็ยิ่งจะมีความสุขกันมากขึ้นเพราะถือว่าคุณเป็นคู่กันตั้งแต่อดีตชาติก็ได้นะถือว่าดีมากนะคะในตำแหน่งของคู่ครองนั่นเองนะคะ ก็ภาพรวมประมาณนี้ทีนี้ เรามาดูพลังงานเลขโชคลาภกันนะคะ พลังงานเลขโชคลาภประจำเดือนมิถุนายนนะคะของชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎนะคะ คุณได้ไพ่ หมายเลข6 0 4นะคะขอเพิ่มอีก2ใบนะคะ 9 1 นะคะ นี่คือพลังงานเลขโชคลาภนะคะ ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยปังๆกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ อย่าลืมถูกใจกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ